น้องๆเช่นกัน น้องจบป.ตรีแล้วน้องไปทำงาน น้องจะมีลูกน้องมีเพื่อนร่วมงานพวกเธอต้องเสียสละ อย่าเปรียบเพื่อนอย่าเปรียบลูกน้อง ช่วยเหลือ กันเอง แม่ทัพ เห็นบ่าวยักษ์ข้าวเหนียว มีใครได้ดูคลิปไหม บ่าวยักษ์ข้าวเหนียว ที่ไปสักคิ้ว ยักษ์มึงไปสักคิ้วทำไม สมัยเป็นหนุ่มมันซนครับว่างั้น ตอนนี้เป็นคนดีแล้ว เงินเดือนพลทหารออกส่งไปให้ส่งไปให้ยาย เขาอยู่กับยายสองคนคุณแม่ไปมีครอบครัวใหม่ ส่งให้คุณแม่ด้วย ส่งให้คุณยายด้วย แม่ทัพเห็นคลิป สงสารเขาทันที และที่สำคัญ แกงเห็ดอร่อยฮะ แม่ทัพต้องไปเยี่ยม อยากหาเห็ดให้หน่อยอยากกินแกงเห็ด ก็ไปเจียวไข่วันนั้นแหละนะครับ ควันก็ออกไปหาฐานเขมรอยู่ตรงข้ามมาแหละ ควันออกเยอะมากเลยนะเพราะว่ามันกำลังจะไหม้พอดี แทนที่จะเอาไปให้คนอื่นกินเอามาให้แม่ทัพกินอีก นี่คือ ส่วนหนึ่ง ที่แม่ทัพได้ทำให้เขา เอาเงินให้เขาใส่มือยักษ์เองส่งให้คุณยายนะ ชื่นชม เองเป็นเด็กกตัญญู ดูแลคุณยายให้ดีเธอเป็นคนกตัญญู ต่อไปเธอจะประสบความสำเร็จในชีวิต เช่นกันน้องๆทุกคนนี่กลับไปนี่กราบเท้าคุณแม่ซะกอดคุณพ่อคุณแม่ให้ดี ท่านคือ สิ่งที่สูงสุดแล้วสำหรับตัวเรา นะครับเพราะนั้นผู้นำที่ดีก็คือทำตัวอย่าง ให้ลูกน้องได้เห็น เสียสละอย่าเอาเปรียบลูกน้อง ให้อย่างเดียว แล้วอยู่ในจุดที่ ไม่ทิ้งเขา แล้วพวกเธอจะเป็นผู้นำที่ ได้ทั้งร่างกายและจิตใจลูกน้อง